จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดสมุทรสงครามได้ขับเคลื่อนงานนโยบายที่สำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตในระดับครัวเรือนพร้อมทั้งได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่แผนการปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวเน้นการพึ่งพาตนเอง และสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน เริ่มจากการทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง แก่ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำชุมชนในระดับต่างๆภายใต้กิจกรรมผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง นำทีมโดยผู้ว่าราชการจังหวัด พัฒนาการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานรวมถึงเจ้าหน้าที่ในสังกัดของแต่ละหน่วยงาน ให้มีการปลูกผักสวนครัวในครัวเรือนจำนวนไม่น้อยกว่า 10 ชนิด เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน ทั้งยังส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวจนนำมาขยายผลให้สามารถส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวในบริเวณวัดและโรงเรียน ส่งเสริมทักษะชีวิตใหม่เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น เพื่อให้สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกผักสวนครัว และเพื่อให้ทุกครัวเรือนคือคลังอาหารทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน จังหวัดสมุทรสงครามได้ร่วมกับทุกภาคส่วนขับเคลื่อนแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารจนเกิดผลสำเร็จอย่างยั่งยืนครบทุกครัวเรือน
ครับเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นเรื่องใกล้ตัวใกล้ชีวิตของคนเรานะครับ เรื่องนี้เนี่ยแท้จริงแล้วก็มาจากกระแสพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ชาวจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย ได้น้อมนำเอามาปฏิบัตินะครับโดยทางจังหวัด ก็จะพยายามที่จะส่งเสริมให้ประชาชนนะครับในทุกตำบลหมู่บ้านนะครับได้เห็นความสำคัญของการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเอาไว้บริโภคนะครับคราวนี้สิ่งสำคัญของการรณรงค์ในเรื่องนี้เนี่ย ทางจังหวัดเนี่ยก็เห็นว่าควรจะต้องเริ่มต้นจากผู้นำก่อนนะครับ ผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดผมก็อยากจะทำเป็นตัวอย่างให้คนทั้งหลายได้เห็นว่าเราสามารถที่จะปฏิบัติได้จริงแล้วก็โดยส่วนตัวก็ชอบที่จะปลูกพืชผักสวนครัวอยู่แล้วนะครับเราก็เลยอาศัยที่ว่างที่จวนเนี่ยนะครับมาทำเป็นแปลงผักชนิดต่างๆนะครับเรียกว่าเราอยากจะกินอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้นนะครับแล้วก็ดูแลนะครับให้เขาเติบโตนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างในการที่จะให้ทางส่วนราชการทางอำเภอได้เห็นแล้วก็ไปบอกต่อนะครับไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านไปถึงผู้นำชุมชนแล้วก็ได้ขยายผลการปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยไปในทุกครัวเรือนนะครับซึ่งก็ที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จ
พลังความสำเร็จเกิดจากความร่วมมือสามัคคี การส่งต่องานแก่ผู้บริหารแต่ละระดับ ที่เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน
หลังจากที่ได้รับนโยบายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ไปดูตัวอย่างจากการดำเนินการที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัด ในส่วนของบ้านรองผู้ว่าราชการจังหวัด เราก็ได้ปรับปรุงพื้นที่เพื่อใช้ที่ว่างสร้างอาหาร รวมทั้งปลูกผักให้สำเร็จภายใน 90 วัน ซึ่งในบ้านนี้ปลูกทุกอย่างนะครับที่กินได้ ทุกอย่างเนี่ยสามารถทานได้หมด แม้แต่ที่ว่างเล็ก ๆ เป็นกระถางต้นไม้หน้าบ้านเนี่ยเราก็ปลูกผักตั้งหลายอย่าง ทั้งชะพลูทั้งผักแพรวทั้งใบเตย ซึ่งสามารถนำมาใช้นำมาปรุงอาหารได้ทุกอย่าง นี่คือความสำเร็จ ตรงนี้ไม่ใช่อย่างเดียวก็คือในบ้านนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือใครทุกอย่างเนี่ยสามารถเข้ามาเก็บกินได้นะครับ แล้วก็เขาสามารถเอาไปต่อยอดได้
กำลังหลักสำคัญอีกส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ คือสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดสมุทรสงคราม
ตามที่ได้รับนโยบายมาจากทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะจังหวัดสมุทรสงครามถือว่าโชคดีค่ะที่มีผู้นำเป็นต้นแบบ เริ่มตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามท่านเป็นผู้นำต้นแบบหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะทีมงานภาคีเครือข่ายไม่ว่าผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็ร่วมกันขับเคลื่อนงานนอกจากนั้นแล้วยังมีทีมงานของพัฒนาชุมชนเองพัฒนากรพัฒนาการอำเภอร่วมในการขับเคลื่อนเป็นแกนหลักเลยนะคะในการปลูกผักอย่างจะเห็นว่าตรงนี้ที่ดิฉันยืนอยู่นี้เป็นที่บ้านพักหลังจากที่ได้รับผักมาจากทางท่านผู้ว่าที่จวนเราก็นำมาปลูกและมาขยายผลเพราะฉะนั้นการที่เราปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกดีต่อสุขภาพของเราชุมชนมีการขับเคลื่อนการปลูกทั่วทั้งจังหวัดสมุทรสงครามจะเห็นว่าหากแต่ละบ้านนะคะลดรายจ่ายไปได้ครัวเรือนละ10 บาทจังหวัดสมุทรสงครามสมมุติว่ามีครัวเรือนทั้งหมด 43,000 ครัวเรือน จะประหยัดไปได้วันละ 400,000 กว่าบาทเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านโยบายสำคัญตรงนี้เนี่ยที่เรามาขับเคลื่อนกันทำให้จังหวัดสมุทรสงครามสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะมีอาหารกินปลอดภัยคุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามได้มีการใช้พลัง บวร บ้าน วัด ราชการ มาเป็นหลักในการจัดตั้งให้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการขยายพันธุ์ผักสวนครัวเนื่องจากวัดเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน วัดบางคนทีใน หมู่ที่ 8 ตำบลบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นวัดหนึ่งที่มีการขับเคลื่อนการปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพรอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยได้รับการสนับสนุนจากพระปลัดอนุชา สุทธิวโร เจ้าอาวาสวัดบางคนทีใน
สิ่งที่ทำให้การปลูกผักแล้วมันต่อยอดได้นะคะแล้วก็เห็นผลแล้วคนก็อยากที่จะมาสนับสนุนแล้วคนก็อยากจะมาแบ่งปันหรือว่ามาดูการปลูกหรือบางคนก็ผ่านมาที่วัดก็มาเก็บเนี่ยนะคะตรงนี้เราถือว่าทุกคนมามีส่วนร่วมด้วยกันเราก็ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการแบ่งปันนะคะแล้วก็เกื้อกูลกันเองค่ะเราก็หวังว่าจะเป็นโครงการที่มีความยั่งยืนได้กับในชุมชนค่ะ
จากการส่งเสริมสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ทำให้หมู่บ้านได้มีแนวคิดในการสร้างคลังอาหารชุมชน โดยให้ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน มีการแลกเปลี่ยนผลผลิต ร่วมแบ่งปันพืชผักสวนครัวภายในชุมชน โดยใช้พื้นที่ของศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชน หมู่ที่ 4 ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม เป็นแหล่งเรียนรู้และใช้เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ในการสร้างคลังอาหารชุมชนของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี
การปลูกผักของเรานะคะ หมู่บ้านเรามีการรวมกลุ่ม มีการปลูกผักปลอดสารคนในชุมชนมาร่วมกันปลูก ร่วมกันแสดงความคิดเห็น พอผลผลิตออกมีการมาร่วมกันเก็บการแบ่งปันกันค่ะ เราได้กินผักที่ปลอดสาร แล้วก็ลดรายจ่าย แล้วคนในชุมชนเราก็ให้ความร่วมมือวันไหนเราจะเอามือสามัคคี เราก็บอกเขา เขาก็มาร่วมกันปลูกตรงนี้ค่ะ เรามีความสุข
ผลสำเร็จของการดำเนินงานทำให้ครัวเรือนพึ่งพาตนเองด้วยการสร้างแหล่งอาหารของครัวเรือนใช้พื้นที่ว่างเปล่าให้เป็นประโยชน์มีอาหารปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน ตู้เย็นข้างบ้าน ตู้อาหารข้างครัว มีการแบ่งปันให้แก่ผู้อื่น เกิดความเกื้อกูลมีวิถีพอเพียงนำไปสู่ความสุขความสามัคคีของคนในชุมชน